ของเราปุ๋ยตอนนี้ก็มีภาวะที่เป็นเบาหวานในการตั้งครรภ์เหมือนกัน อันนี้เราไม่รู้ตัวมาก่อนเลยต้องเจาะเลือดนะคะ ตอนนี้ก็คือเจาะเลือดทุกๆก่อนกินนะคะ แล้วก็หลังกินนะคะ วันหนึ่งก็หกรอบด้วยกันเพื่อเช็คน้ำตาลนะคะ ซึ่งมันทรมานมากๆเพื่อนๆ เลือดออกบริเวณปากมดลูกค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกับ LubpuizzZ แล้วก็ LubpuizzZ Channel ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ LubpuizzZ ก็มีประสบการณ์ในการท้องถึง สอง ท้องด้วยกันนะคะ ต้องบอกก่อนว่าท้องแรกของ LubpuizzZ เนี่ยไม่มีปัญหาใดๆเลยค่ะ รอแค่ปวดท้องคลอดแล้วก็ไปคลอดเท่านั้น พอมาเป็นท้องที่สองเนี่ย โอ้โห ปัญหานี้รวมมิตรมาเลยค่ะ เป็นเกือบทุกโรคนะคะ แล้วก็เป็นสภาวะที่น่าตกใจหลาย ๆ อย่างด้วยกัน ซึ่งวันนี้ก็ทุกอย่างดีขึ้นแล้ว แล้วก็ปรึกษาคุณหมอแล้ว แล้วก็รู้แนวทางในการแก้ไขปัญหามา ก็เลยจะมาแนะนำประสบการณ์แล้วก็มาแชร์นะคะ ปัญหาของคุณแม่ระหว่างตั้งครรภ์ว่ามีอะไรบ้างค่ะ อาการที่มักจะเกิดในคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ก็คืออย่างแรกเลยค่ะ อาการแพ้ท้องค่ะ อย่างที่สองเนี่ยก็คือมีการอยากอาหารบางชนิดมากๆค่ะ อย่างที่สามนะคะ ก็จะเป็นท้องอืดท้องผูก อย่างที่สี่นะคะ ก็คือจะเป็นเบาหวานในการตั้งครรภ์ค่ะ ข้อที่ห้าเรอเปรี้ยวหรือบริเวณหน้าอกเนี่ยมีอาการแสบร้อนค่ะ ข้อที่หกปวดกระดูกเชิงกรานหรือว่าปวดหลัง ข้อที่เจ็ดเป็นตะคริวค่ะ ข้อที่แปดเลือดออกบริเวณปากมดลูกค่ะ ถ้าคุณแม่นะคะมีอาการเหล่านี้เราไปดูวิธีการแก้หรือวิธีป้องกันกันเลยค่ะ ข้อแรกเลยค่ะ อาการแพ้ท้องนะคะ LubpuizzZ ต้องบอกเลยว่าปกติแล้วเนี่ยอาการแพ้ท้องมักจะมาในสัปดาห์ที่ หก ถึงสัปดาห์ที่ สิบสอง ค่ะ หรือว่าสี่เดือนนั่นเอง พอหลังจากนั้นเนี่ยอาการของเราก็จะค่อยๆทุเลาลงเบาลงและสุดท้ายก็จะหายไปในที่สุดค่ะ แต่ว่ากว่าเราจะผ่านช่วงระยะเวลาสี่เดือนนั้นไปได้นะคะมันทรมานมากๆค่ะ เพราะว่าเราก็อยากจะอาเจียน อยากจะอยู่ที่แบบชักโครกตลอดเวลา วิธีแก้ที่LubpuizzZใช้กับตัวแล้วรู้สึกว่าเออมันหายนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยค่ะ LubpuizzZจะเป็นคนที่พกนะคะคุกกี้หรือว่าแครกเกอร์กรอบๆอะค่ะ ไว้ติดตัวหรือไว้ในกระเป๋าตลอดเวลานะคะ เพราะว่าคนที่มีอาการแพ้ท้องเวียนหัวหน้ามืดเนี่ยมันจะอาการคล้ายๆคนอยากจะเป็นลม พอเวลาเรากินคุกกี้หรือแครกเกอร์เข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เราอาการเหล่านี้เนี่ยบรรเทาหรือทุเลาและหายเองค่ะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยมีอาการผะอืดผะอมแบบอยากจะกินน้ำหวานๆอะไรเข้าไปนะคะ LubpuizzZแนะนำนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยทานตัวนี้ค่ะ น้ำหัวปลีผสมอินทผลัมนะคะ สูตรขิงค่ะ เพราะว่าขิงเนี่ยจะมีฤทธิ์ในการช่วยให้เราอยากจะอาเจียนเนี่ยลดลงนะคะ แล้วก็ได้ความหวานจากอินทผลัมแล้วก็น้ำหัวปลีที่กินบำรุงน้ำนมไปด้วยในตัวนะคะ ปกติถ้าอุ่นไม่ทานLubpuizzZก็จะกินเป็นขวดแบบนี้เลยนะคะ ขวดเย็นๆ แต่ถ้าบางทีมีอาการแบบอยากจะกินแบบน้ำขิงอุ่นๆอะไรเงี้ยLubpuizzZก็จะเอาอันนี้ไปแช่ในน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ดื่มค่ะ ตัวนี้ช่วยได้ดีมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดนะคะว่าเรากินบิสกิตไปแล้ว น้ำขิงอุ่นๆไปแล้ว แต่อาการของเรายังไม่ทุเลาลงนะคะ มีอาการอาเจียนอย่างต่อเนื่องแนะนำว่าให้ไปหาคุณหมอค่ะ อย่าซื้อยาแก้อาเจียนมาทานเองเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยทานยาซีซัวไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยอย่างของLubpuizzZนะคะ มีอาการอาเจียนมากๆ คุณหมอก็จะให้ตัววิตามิน บี หก นะคะ หนึ่งร้อย มิลลิกรัม มาทานช่วยบรรเทาในการอาเจียนของเรานั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้ก็คุณหมอเป็นคนสั่งจ่ายมาค่ะอย่างที่สองนะคะก็คืออาการอยากอาหารบางชนิดอย่างมากค่ะเกิดจากลูกน้อยของเราที่โตอยู่ในครรภ์นะคะแล้วก็ระดับฮอร์โมนของเราที่เพิ่มสูงขึ้นด้วยนะคะเราจึงอยากได้ธาตุเหล็กแคลเซียมวิตามินต่างๆที่เพิ่มมากขึ้นจึงทำให้เรานึกนะคะอยากจะทานอาหารบางจำพวกแบบมากๆอย่างของเราปุ๋ยเนี่ยจะอยากทานทุเรียนแบบมากฉันจะต้องทานตอนนี้อารมณ์แบบหงุดหงิดฉุนเฉียวป๊าป๊าต้องไปเอามาให้เดี๋ยวนี้
โอ้ยสุกแล้ว อันนี้อร่อย อืม อร่อยแล้วสุกแล้ว
อันนั้นนะคะมันเป็นระดับของฮอร์โมนนะคะขอให้คนที่อยู่รอบๆตัวเราเข้าใจด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นอาการแพ้ท้องนั่นเองทริคที่เราปุ๋ยจะแนะนำสำหรับการอยากกินอาหารบางประเภทมากๆนะคะให้ทานในปริมาณที่พอดีนะคะเลี่ยงอาหารที่มีความหวานเน้นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ผักนะคะถ้าเกิดเรากินอะไรที่มากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เราเป็นภาวะอย่างเช่นกรดไหลย้อนหรือเบาหวานในการตั้งครรภ์ได้ด้วยค่ะซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดในข้อถัดไปค่ะข้อที่สามนะคะภาวะเบาหวานในการตั้งครรภ์หรือว่าเบาหวานเทียมนั่นเองค่ะเกิดจากนะคะฮอร์โมนจากรกของลูกนะคะแต่ว่าเราไม่สามารถแก้ได้ที่รกเนาะเพราะว่ามันอยู่ข้างในดังนั้นเนี่ยการที่เราจะป้องกันไม่ให้เกิดการเป็นเบาหวานเนี่ยก็คือเราจะต้องเลือกทานอาหารที่ดีและมีประโยชน์นะคะเพราะว่าอย่างของเราปุ๋ยตอนนี้ก็มีภาวะที่เป็นเบาหวานในการตั้งครรภ์เหมือนกันอันนี้เราไม่รู้ตัวมาก่อนเลยคุณหมอบอกนะคะว่าการที่เราท้องแรกเนี่ยเราไม่ได้เป็นเบาหวานส่วนใหญ่ท้องที่สองและท้องที่สามมักจะเป็นค่ะเพราะว่ามันเป็นฮอร์โมนสะสมมาจากท้องแรกนะคะแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าหลับปุ๋ยเนี่ยไม่ได้มีภาวะเป็นเบาหวานมาก่อนที่จะตั้งครรภ์ค่ะหลับปุ๋ยคิดว่าสาเหตุที่ทำให้หลับปุ๋ยเป็นเบาหวานในครั้งนี้นะคะเกิดจากการกินของหลับปุ๋ยนั่นเองนะคะหลับปุ๋ยก็คิดว่าท้องแรกหลับปุ๋ยไม่ได้เป็นอะไรนี่ท้องสองคงไม่เป็นอะไรดังนั้นก็เลยติดทานหวานนะคะทานมาตลอดทานมาเรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตฝอยทองทองหยิบทองหยอดซึ่งพอตอนไปตรวจเบาหวานตอนครบเจ็ดเดือนนะคะก็คือคุณหมอก็ประกาศมาเลยว่าเป็นเบาหวานในการตั้งครรภ์นะคะก็เราปุ๋ยจะต้องเจาะเลือดนะคะตอนนี้ก็คือเจาะเลือดทุกๆก่อนกินนะคะแล้วก็หลังกินนะคะวันหนึ่งก็หกรอบด้วยกันเพื่อเช็คน้ำตาลนะคะซึ่งมันทรมานมากๆเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยเราปุ๋ยก็เลยจะมาแนะนำให้เราเตรียมตัวไปเลยนะคะก่อนที่จะไปตรวจเบาหวานก็คือตอนครบรอบเจ็ดเดือนนะคะไม่ว่าเราจะกินมาหนักหนาขนาดไหนนะคะประมาณเดือนที่ห้าเดือนที่หกให้เราเริ่มคุมนะคะอย่างละปุ๋ยเนี่ยบอกนักโภชนาการไว้เลยว่าอดของหวานไม่ได้ค่ะขอกินของหวานแต่ทำยังไงให้อยู่ร่วมกันโดยที่ไม่เป็นภาวะเบาหวานคะคุณหมอหรือนักโภชนาการก็เลยบอกว่าให้ทานแบบนี้ค่ะทานสมมติปกติคุณแม่ทานเช้ากลางวันเย็นใช่ไหมคะสามมื้อเนาะให้เราเนี่ยทานอาหารปกติสามมื้อแต่ระหว่างมื้อเนี่ยให้เราเว้นสองชั่วโมงค่ะอย่างสมมุติว่าเรากินข้าวเที่ยงนับไปอีกสองชั่วโมงก็คือบ่ายหนึ่งบ่ายสองพอบ่ายสองเนี่ยถ้ามีอาการอยากทานขนม อย่างเช่นหลับปุ๋ยเนี่ยก็ทานบัวลอยไข่หวานหลับปุ๋ยก็ตักเอาแต่ตัวบัวลอยกับไข่หวานแต่ไม่ค่อยตักน้ำกะทิมานะคะ และหลังจากที่เรากินบัวลอยไข่หวานเราก็เว้นไปอีกสองชั่วโมงแล้วค่อยไปกินข้าวในมื้อถัดๆไปนะคะแบบนี้เนี่ยเราได้รับน้ำตาลแบบที่เราอยากทานแต่ระดับน้ำตาลในเลือดของเราจะไม่สูงจนทำให้เป็นอันตรายกับลูกน้อยของเราค่ะ ถ้าเราเป็นเบาหวานในการตั้งครรภ์เนี่ยมันจะทำให้ลูกน้อยของเราเป็นอะไรใช่ไหมคะหลายๆคนก็อาจจะสงสัยเนาะหลับปุ๋ยไปถามคุณหมอมาค่ะคุณหมอบอกว่าลูกของเรานะคะจะมีน้ำหนักน้อยหรือมากจนเกินไปค่ะแล้วตอนคลอดออกมาเนี่ยก็จะมีภาวะตัวเหลืองเกิดขึ้นด้วยนะคะพัฒนาการอะไรก็จะไม่ค่อยดีนะคะถ้าคุณแม่ที่ตรวจแล้วเป็นนะคะใช้วิธีที่หลับปุ๋ยแนะนำไปแบบเมื่อกี้ได้ค่ะทานเว้นสองชั่วโมงแล้วก็ทานเว้นสองชั่วโมงโดยที่เราควบคุมปริมาณน้ำตาลนะคะโดยการเจาะเลือดวัดนะคะไม่ให้เกินในแต่ละวันค่ะสำหรับคุณแม่ที่กลัวจะเป็นเบาหวานหรือคนที่เป็นแล้วนะคะหลับปุ๋ยแนะนำว่าให้ซื้อเครื่องตรวจมานะคะเป็นเครื่องตรวจเบาหวานเช็คไปก่อนที่คุณหมอจะจับเราเช็คเลยนะคะเพื่อป้องกันเราจะได้รู้ด้วยค่ะว่าตอนที่เราทานมันเนี่ยมันถูกต้องไหมนะคะก็คืออันนี้จะเป็นเครื่องวัดอันนี้เป็นแถบวัดอันนี้เป็นเข็มเจาะนะคะแล้วหลับปุ๋ยก็จะได้สมุดนะคะเป็นเหมือนเขียนไดอารี่ว่ากินอะไรไปบ้างในมื้อนั้นๆนะคะนี่หลับปุ๋ยก็จะจดเลยเช้ากลางวันเย็นหลับปุ๋ยทานอะไรบ้างนะคะแล้วก็จะมีอีกเล่มหนึ่งที่เป็นเล่มที่เจาะน้ำตาลนะคะก็คือจะต้องจดไว้อีกว่าเรากินไปเนี่ยถูกต้องไหมในหนังสือเล่มนี้นะคะน้ำตาลเราเกินหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็เลยได้รู้ทริคแล้วก็นำมาบอกเพื่อนๆนะคะแล้วก็สำหรับค่าคุณแม่นะคะเป็นเบาหวานในขณะตั้งครรภ์เนี่ยห้ามเกินนะคะก่อนอาหารเนี่ยคือเก้าสิบห้านะคะแล้วก็หลังทานอาหารไปแล้วหนึ่งชั่วโมงก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะแล้วก็หลังทานอาหารไปแล้วสองชั่วโมงต้องไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะตอนที่ละปุ๋ยตรวจเจอว่าตัวเองเป็นเบาหวานตอนตั้งครรภ์ละปุ๋ยก็นอยมากไม่กล้าทานอะไรเลยทีนี้เนี่ยละปุ๋ยก็แบบกังวลว่าลูกเนี่ยจะไม่ได้โปรตีนหรือสารอาหารแคลเซียมหรือโฟลิกอะไรเพื่อเอาไปสร้างอวัยวะของเขาเนาะละปุ๋ยก็เลยจะทานเป็นตัวนี้นะคะแนะนำว่าดีมากๆตัวนี้นะคะเขาเป็นเดอโปรโกโก้นะคะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นโปรตีนจากถั่วลันเตานะคะแล้วก็โปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองด้วยตัวนี้นะคะแล้วก็มีแคลเซียมแล้วก็กรดโฟลิกวิตามิน บี สิบสอง ด้วยในหนึ่งซองนี้นะคะสามารถทานเข้าไปทดแทนมื้ออาหารตัวนี้นี่เขามีโปรตีนเท่ากับไข่ไก่ประมาณสี่ฟองนะคะแล้วก็น้ำตาลไม่เกินนะคะตัวนี้สามารถทานได้เลยใส่น้ำเย็นนะคะทานได้เลยหรือชงอุ่นๆก็ได้หรือว่าจะผสมนมทานเข้าไปก็ได้ค่ะ
นอกจากจะมีตัวโกโก้แล้วยังมีสำหรับคอกาแฟด้วยนะคะ เป็น coffee นั่นเอง ตัวนี้ดีคอฟฟี่นะคะ ก็ช่วยบำรุงนะคะ ทั้งผิวผม ระบบประสาท ระบบขับถ่ายนะคะ รวมไปถึงบำรุงเลือดด้วยจ้า
อย่างที่สี่นะคะท้องอืดหรือว่าท้องผูกหรือว่าริดสีดวงทวารค่ะอันนี้นี่หนีไม่พ้นเลยนะคะในภาวะคุณแม่ตั้งครรภ์ค่ะเกิดจากฮอร์โมนนะคะโปรเจสเตอโรนนะคะของเรานะคะที่มันทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยขยับเขยื้อนช้าลงนะเคลื่อนไหวน้อยลงจึงทำให้การบีบอุจจาระลงมาเนี่ยมันทำได้ ยากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็รวมไปถึงว่ามดลูกของเราเนี่ยมีการขยายตัวไปกดทับบริเวณตรงนั้นนะคะจึงทำให้อุจจาระมันออกมาไม่สะดวกนั่นเองแล้วก็ยิ่งนานวันเข้าพอเราไม่ถ่ายเนี่ยน้ำในอุจจาระจะถูกดูดออกไปจึงทำให้มันแห้งและแข็งจึงทำให้การถ่ายเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากยิ่งขึ้นนะคะแนะนำเลยนะคะสำคัญมากๆนะคะให้ทานน้ำให้ได้วันละ หนึ่งถึงสอง ลิตรนะคะแต่ว่าใครที่ไม่ตั้งครรภ์ก็ไม่รู้หรอกใช่ไหมเวลาเราตั้งครรภ์เนี่ยเราจะปวดฉี่บ่อยมากใช่ไหมคะเราจึงไม่ค่อยอยากทานน้ำนะแต่ละปุ๋ยแนะนำว่าควรจะทานเข้าไปนะคะแล้วก็คุณหมอก็จะแนะนำว่าให้เราทานผักผลไม้ที่มีกากใยเยอะๆสูงๆนะคะเพื่อช่วยในการดึงอุจจาระนะคะเกาะกันลงมานะคะแล้วก็ทำให้ถ่ายได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะแต่สำหรับเราปุ๋ยเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยถูกกับการทานผักในปริมาณที่เยอะค่ะก็เลยทานตัวนี้แทนค่ะเป็นสูตรมะขามนะคะตัวนี้จะช่วยในเรื่องการระบายค่ะเพราะว่าอย่างมะขามเนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะเป็นการแบบระบายอ่อนๆซึ่งตัวนี้เนี่ยมันไม่มากจนเกินไปนะคะของ Milk Plus and More นะคะทานแบบไม่ปวดบิดนะคะแล้วก็วันเวลาที่เราแบบอยากจะถ่ายแล้วมันไม่ออกสักทีนะคะทานตัวนี้เข้าไปแล้วก็ทานน้ำเยอะๆนะคะอย่างที่ห้านะคะก็คือเรอเปรี้ยวหรือบริเวณหน้าอกเนี่ยมีอาการแสบร้อนวิธีแนะนำนะคะเพื่อไม่ให้เราเป็นโรคพวกนี้นะคะก็คืออย่างแรกเลยไม่กินของที่มีแก๊สและไม่กินของที่มีรสจัดนะคะอย่างเช่นน้ำอัดลมเนี่ยคือกินเข้าไปมีกรดมีแก๊สมันดันขึ้นมาแน่นอนนะคะแล้วก็เวลาที่เรากินอาหารที่มีรสจัดหรืออาหารรสเผ็ดอย่างเช่นยำเนี่ยเวลาเราทานเข้าไปเนี่ยมันจะรู้สึกแบบร้อนบริเวณยอดอกเลยค่ะก็คือให้หลีกเลี่ยงอาหารประเภทนี้นะคะแล้วก็ให้ทานอาหารนะคะบ่อยแต่ว่าปริมาณที่น้อยไม่ทานเข้าไปครั้งละเยอะๆเพราะว่าเวลาเราทานเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันจะดันออกมาทางที่เราอยากจะเข้านะคะจึงทำให้เราแสบร้อนบริเวณยอดอกค่ะสำหรับคุณแม่ที่แบบไม่ได้อยากจะทานอาหารที่มันเป็นมื้อหนักๆเราปุ๋ยให้แนะนำให้ทานนมนมอุ่นนะคะหรือตอนที่เราปุ๋ยอยากจะทานของเปรี้ยวๆหรืออยากจะทานอะไรลงไปแต่ไม่อยากจะทานมื้อหนักเราปุ๋ยจะทานเป็นสูตรนี้ค่ะสูตรเสาวรสเสาวรสเนี่ยจะช่วยเรื่องกรดไหลย้อนได้ดีมากๆนะคะก็คือสามารถทานสูตรนี้เข้าไปแล้วก็อิ่มได้สารอาหารครบด้วยค่ะและอย่างต่อไปค่ะก็คืออาการปวดบริเวณหลังหรือปวดบริเวณเชิงกรานค่ะเพราะว่าคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยมีขนาดท้องที่ใหญ่มากขึ้นแล้วก็น้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นนะคะเชิงกรานของเราหรือหลังเนี่ยก็จะรับน้ำหนักเยอะขึ้นจึงทำให้เราปวดบริเวณนั้นค่ะวิธีแก้ของละปุ๋ยนะคะละปุ๋ยแนะนำนะคะว่าให้ไปเล่นโยคะค่ะเพราะว่าอย่างของละปุ๋ยเนี่ยละปุ๋ยเล่นโยคะมาตลอดนะคะมันจะมีท่าที่ช่วยให้คุณแม่เนี่ยกระชับนะคะแล้วทำให้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นๆเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะทำให้เรารับน้ำหนักได้มากยิ่งขึ้นและไม่ทำให้มีอาการปวดหลังค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะแนะนำให้ปรึกษาคุณหมอที่เราฝากครรภ์ก่อนค่ะว่าเรามีภาวะเสี่ยงไหมเราเล่นได้หรือเปล่านะคะถ้าคุณหมอสั่งให้ลุยก็สามารถลุยโยคะได้เลยค่ะและอีกวิธีหนึ่งนะคะเวลาเราเมื่อยเราก็จะนึกถึงการนวดถูกไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยคนท้องสามารถนวดได้นะคะแต่ว่าต้องมีอายุครรภ์ประมาณ ห้าถึงแปด เดือนนะคะคือในช่วงนี้เนี่ยสามารถนวดได้อย่างปลอดภัยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องเป็นคุณหมอนวดหรือคุณพยาบาลที่เรียนจบมาทางนี้โดยเฉพาะนะคะเพราะว่าเขาจะหลีกเลี่ยงจุดที่อันตรายนะคะอย่างเช่นบริเวณฝ่าเท้า น่องหลังนะคะเขาจะไม่นวดกันนะคะส่วนใหญ่เขาก็จะนวดบริเวณด้านบนแล้วก็นวดบริเวณหน้าขาเพื่อทำให้คุณแม่เนี่ยมีอาการผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้ลดอาการปวดเมื่อยหรือเมื่อยล้าไปได้ค่ะอย่างต่อไปนะคะก็คือตะคริวนั่นเองคุณแม่เป็นแน่ๆนะคะเพราะว่าประสิทธิภาพในการหมุนเวียนของเลือดเราเนี่ยน้อยลงนะคะแล้วก็น้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นทำให้กล้ามเนื้อบริเวณขาของเราเนี่ยมันรับน้ำหนักนะคะจึงทำให้กล้ามเนื้อของเราหดเกร็งนะคะจึงทำให้เราเป็นตะคริวได้ง่ายค่ะรวมไปถึงนะคะร่างกายของเราเนี่ยได้รับสารอาหารนะคะไม่เพียงพอนะคะอย่างเช่นพวกแคลเซียมธาตุเหล็กวิตามินบีรวมรวมไปถึงเกลือแร่นะคะจึงทำให้เราเป็นตะคริวกันได้บ่อยๆนะคะในคุณแม่ตั้งครรภ์ถ้าเราเกิดเป็นตะคริวขึ้นมานะคะให้คุณแม่นะคะกระดกปลายเท้าขึ้นแบบนี้นะคะปกติเราจะเอาลงแบบนี้สังเกตว่าเวลาเรานอนแล้วเราเหมือนมีการบิดขี้เกียจปลายเท้าเราทิ่มลงแบบนี้ตะคริวมันจะเข้าล็อกขาเราเลยนะคะดังนั้นเนี่ยให้คุณแม่ตั้งสติแล้วกระดกปลายเท้าขึ้นแบบนี้นะคะใช้มือหรือผ้านะคะดึงบริเวณปลายเท้าของเราให้เข้ามาหาตัวนะคะคลำบริเวณที่เป็นก้อนตะคริวนะคะจะช่วยทำให้ตะคริวหายไปค่ะถ้าเกิดว่าตรงนั้นไม่มีใครคอยอยู่ช่วยเราวิธีแก้เบื้องต้นนะคะสำหรับคนที่เป็นตะคริวนะคะหากำแพงค่ะแบบนี้นะคะแล้วเราก็กระดกปลายเท้าขึ้นแบบนี้ค่ะแล้วก็ใช้ดันอย่างนี้นะคะเข้าไปที่กำแพงนะคะแล้วก็ก้มตัวลงมันจะทำให้กล้ามเนื้อของเราถูกยืดนะคะตะคริวเนี่ยมันก็จะหายไปในที่สุดค่ะเราปุ๋ยเข้าใจเวลาคนที่เป็นตะคริวเนี่ยมันจะปวดเกร็งเนาะบางทีแบบคนช่วยไม่ทันอะไรเงี้ยดังนั้นเราก็หากำแพงนะคะเป็นวิธีช่วยที่ดีมากเลยค่ะอย่างสุดท้ายนะคะก็คือภาวะเลือดออกบริเวณปากช่องคลอดค่ะอันนี้เนี่ยละปุ๋ยก็เกิดกับตัวเองเหมือนกันนะคะละปุ๋ยเกิดตอนอายุครรภ์ประมาณสี่เดือนได้ค่ะก็เกิดอาการแบบตกใจนะคะก็รีบไปหาคุณหมอเวลาเราเลือดออกแบบนี้เนี่ยมันมีอยู่ได้สองอย่างก็คือรกเกาะต่ำหรือภาวะคลอดก่อนกำหนดหรือแท้งนั่นเองนะคะอันตรายหมดเลยแต่พอละปุ๋ยไปตรวจเนี่ยคุณหมออัลตราซาวด์ออกมาแล้วทุกอย่างนะคะมีความปกติหมดเลยไม่มีภาวะอะไรที่น่าเป็นห่วงแต่ทำไมเราถึงเลือดออกมันดูน่ากลัวมากเลยคุณหมอก็เลยบอกว่าเวลาเราตั้งครรภ์คนแรกแล้วคลอดมาปกติธรรมชาติแล้วเนี่ยปากมดลูกของเราจะไม่ปิดสนิทเหมือนเดิมนะคะเวลาที่เราขยับตัวหรือเราอุ้มลูกหนักๆหรือเรายกของหนักๆเนี่ยมันมีการขยับตรงปากมดลูกแบบนี้จึงทำให้เลือดไหลออกมาได้นะคะคุณหมอก็ให้วิธีที่ลดความเสี่ยงเนาะก็คือคุณหมอเนี่ยไม่ได้สั่งให้นอนติดเตียงนะคะแต่คุณหมอแค่ใช้คำว่างดกิจกรรมอย่างเช่นการขึ้นลงบันไดอุ้มลูกที่มีน้ำหนักตัวเยอะๆนะคะอีกอันนึงก็คือการนั่งยองๆนี่ห้ามเด็ดขาดเลยตอนนั้นที่หลับปุ๋ยเป็นน่ะตั้งแต่สี่เดือนจนถึงเจ็ดเดือนครึ่งอะค่ะเป็นวนอยู่อย่างนั้นนะคะเหมือนแผลมันไม่หายสนิทสักทีเราก็เดินลงบันไดพอเดินลงบันไดมันก็กลายเป็นว่าเลือดก็ออกออกมาอีกอะไรเงี้ยค่ะดังนั้นเราปุ๋ยแนะนำว่าสักหนึ่งอาทิตย์อะค่ะอยู่นิ่งๆให้ได้ดีที่สุดนะคะอย่างเช่นการอุ้มลูกเนี่ยเราปุ๋ยก็อยากจะให้คุณแม่นะคะคุยกับลูกคนโตให้ดีด้วยนะคะเพราะว่าบางทีใจเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเคยอุ้มเราแล้วทำไมตอนนี้อุ้มไม่ได้อย่างเงี้ยก็อธิบายเขาให้ฟังดีๆด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะเราก็พูดถึงปัญหารวมมิตรนะคะในคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะอยากจะฝากไว้นะคะสำหรับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์นะอยากจะให้ สู้ๆนะคะ คิดบวกเข้าไว้นะคะ แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาใดๆนะคะ เราสามารถผ่านพ้นไปได้นะคะ เราปุ๋ยขอเป็นกำลังใจจากจุดเล็กๆตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยทักกันเข้ามาได้นะคะ ปรึกษากันเข้ามาได้ละปุ๋ยพร้อมที่จะเป็นกำลังใจบวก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 นะคะ ให้คุณแม่ทุกๆท่าน อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อหรือว่าคนในครอบครัวนะคะ อยากจะให้เข้าใจคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์มากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็รวมไปถึงสภาวะร่างกายที่เปลี่ยนแปลงตามไปด้วยนะคะ ขอให้คุณพ่อเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่นะคะ แล้วก็คอย support คุณแม่ไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกาย หรือว่าทางด้านจิตใจนะคะทำให้คุณแม่ผ่านพ้น เก้า เดือนนี้ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็คลอดลูกน้อยของเราออกมาแบบปลอดภัยนะคะ แล้วก็สำเร็จไปด้วยกันสร้างครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นไปด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้หลับปุ๋ยก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะ กับปัญหารวมมิตรคุณแม่ตั้งครรภ์ค่ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้หลับปุ๋ยด้วยแล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆที่กำลังตั้งครรภ์หรือประสบภาวะปัญหาแบบนี้อยู่นะคะ เพื่อให้คุณแม่เนี่ยมีเพื่อนแล้วก็แก้ปัญหาไปในทิศทางที่ถูกต้องนะคะ อย่างวันนี้ของหลับปุ๋ยก็ขอไปแล้วนะคะบ๊ายบาย ได้เวลาเจาะเลือดพอดีนะคะ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้ดูกันนะคะ
นี่ปากกาสำหรับเจาะเลือดเนาะ จะจิ้มไปบริเวณนิ้วกลัวทุกครั้ง แล้วเราก็จะบีบเลือดออกมาอย่างนี้นะคะแล้วก็ใช้แถบอันนี้ปัดเลือดเข้าไป แล้วก็รอดูผล แปดสิบนะคะผ่านนะคะรอดค่ะ
นะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีปัญหาที่เอ่อเกี่ยวกับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะหลับปุ๋ยก็แนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ หัวปลีสูตรดั้งเดิมนะคะ ช่วยเพิ่มน้ำนมกระตุ้นน้ำนมให้คุณแม่มาให้ลูกกินตอนคลอดเลยค่ะ